ตัวเด่นแล้วล่ะ เบื้องต้นนะ
ไม่ได้ยินไหมฮะโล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  ชัดไหมไม่ไม่เสียงชัดไหมครับ มันขึ้นรูปใหม่ มันขึ้นรูปปิด
ชัดไหมเสียงหายมายังไม่เช็คเสียงก่อนก็ได้เพราะกำลังเสียบไมค์มา
อ่ะ ดูภาพมัน
เด้งไหมเด้งไหม
อ๋อมันปิดไมค์เอตัวนี้
ปีที่แล้วออกศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเนาะเก้าหกห้า ก็น่าจะโอเคอะ แต่ว่าแต่มันมีปัญหาว่าเก้ามันเล่นยากเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ ก็อยู่ประมาณนี้ละ
ลุ้นให้มาอยู่ว่างวดนี้ ลุ้นเก้า
กระดิกยังเสียงเสียงก็น่าจะมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
สามศูนย์มาได้ปะเดี๋ยวเราค่อยวิจารณ์กันเนอะเพราะว่าผมอยากจับประเด็นก่อน เอาความแม่นก่อนเพราะว่าต้องแม่นปัญหา
ได้ยินแล้ว
center นี่แหละ นะครับ
ภาพชัดเสียงมาก ชัดเจน โอเค
ก็ดูก่อนนี่ว่าจะเอาอะไรแบบนี้มันก็เด่นอยู่แล้วเนาะ นี่ถ้าเปรียบเทียบผมแต่มันยังไม่วางนะผมจะอธิบายก่อนเพราะว่า บางครั้งผมเซตไม่ทันน่ะ
เพิ่งกลับมา
ถ้าถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าอยู่ในกลุ่มที่เราคิดไว้บ้างแล้วมันก็จะง่าย แต่งวดนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเปิดศักราชปีใหม่ด้วยอ่ะนะ
ปีใหม่ไทย
นี่ครับ มันปีใหม่ไทยแล้วก็ตัวเลขมันก็รู้สึกเป็นจุด ผกผันเปลี่ยนนิดๆเราก็เลยว่าเอ๊ะเขาจะไปไหนเว้ยนี่ แต่เบื้องต้นขอให้รูปมานะ
ศูนย์
ศูนย์ฮะกลมขนาดนี้ไม่มาศูนย์ก็หลอกหรือเปล่าแต่ศูนย์เว้นงวดเว้นงวดเนาะถ้าเราเดาอะ งวดเก้าศูนย์ออกไปแล้วแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งงวดนี้น่าจะมาอีกผมเดาไปเงี้ย
อืม
เดาเบื้องต้นแล้วก็ กรรมกรไม่เก้าก็หก
อืม
เบื้องต้นแต่มีสามคน มันน่าจะมีตัวเลขนี้แล้วล่ะมีศูนย์ มีศูนย์มี สาม
มีเก้า
มีเก้าแล้วแล้วก็ถ้าจะโม่ปูนก็แปดกับศูนย์แล้ว บวกไปต้นไม้แปดมาได้ นี่ระหว่างหัวเชือก
แปดสามศูนย์หก
มันจะเกี่ยวกับค่าแรงไหมลุง
ค่าแรงเท่าไหร่
รู้สึกว่าช่วงนี้จะปรับขึ้นด้วยนะ
อ่าเขาจะปรับ
อ่าประเด็นค่าแรง
ก็หัวเชื่อม นี่เขากำลังเชื่อมนี่แหละ
ค่าแรงขั้นต่ำ
มันเคยออกนะมันปีนั้น
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะเกี่ยวกับเลขศูนย์มานะจำได้ จะขึ้นหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวขอคอมเมนต์มาใครรู้ว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
เพิ่งออกมาเนี่ยแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเนาะยากนิดหน่อย
อ่า
อาจารย์แม่รู้สึกว่าจะรอสักนิดนึงขอเวลาเลื่อนสักสองวันก่อนให้ผมเซฟ
ทั้งลอตเตอรี่ทั้งอะไรก่อนเนาะ
เพราะเพราะว่าหนึ่งมัน ถ้าเรามอง center เด่นแล้วเราจะรู้ว่า เราจะวางละมันก็เหมือนกับหลักสิบนั่นแหละ
เหมือนงวดเมื่อกี้เขาหลอกไหมตัวเลขเยอะ
ไม่
ก็ไม่หลอกนะ
เขามาเนาะ
ไม่หลอก
แต่ไม่หลอกนะเขามานะ
เขามา
อ่า
มาลูกผสมเลยถ้าเราไล่ไปดู
มา
เออ
มาทั้ง
มาสามตัวเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเปรียบเทียบปกงวดที่แล้วกันอ่ะเรามาวิจารณ์กัน
ก็ถือว่า โอเคเรา
อืม ปกตัวใหญ่ๆเนาะอ่า
สี่ก็มา
นี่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 ปกตัวนี้
นี่นี่ เขามาเล่น
อ่า
เมื่อที่แล้วเขาก็มาจริงๆเนี่ย
สี่ก็มา
นี่เห็นไหมสี่
สี่อยู่ข้างหน้าไง
เออนี่
โอ้เขา
เก้าสี่สาม
เก้าห้าแปดเอาตัวท้ายเลยอะ
ให้มาเลยเนี่ยอ่า เออ
เราก็เคยคุยบอกว่า ถ้าใครชอบแปดก็ให้เติมต่อจากศูนย์นี่ตัวแทนศูนย์เนี่ย
ครับ
ใส่แปดได้ผมก็พูดอยู่ถ้าผมไม่ได้เขียนให้แต่ผมพูดปากเปล่าเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนจากศูนย์เป็นแปดก็เต็มพิกัดเลย
อ่า
อ่า
แต่ตัวนี้เด่นเราบอกว่าเอียงที่ไรออกทุกทีก็ตาม
ใช่ครับ
ตามสไตล์เราอะ
อืม
ทีนี้เราก็มาพูดตัวใหม่นี่รู้สึกว่าไก่ <laughs> ว่า ทำไงเราจะได้ตัวเลข
มี มาตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะครับทำไงจะได้ตัวเลขอ่ะ
มาตัวหนึ่งเนาะลุงเนาะ
เออ
มาหนึ่ง
หนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเด่น ศูนย์ก็เด่นสามก็เด่นสามตัวเนี่ย ถ้าจะไปออกแปดศูนย์สามสามศูนย์แปดก็ง่ายหรือเปล่าไม่รู้
ค่าแรงขั้นต่ำ
อ่า
<laughs> หรือยังไม่รู้ว่าตอนนี้รู้สึก
สามร้อยหกสิบห้าเหรอ
ตอนนี้เขาจะปรับอยู่นะ
หกหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เป็นเลขตัวเก่าอีกเนาะ
ปรับเป็น ปรับโกงข่าว
พอเสียดาย เน้นบน ถ้าเป็นกรอบแปดหลักแสนห้ามพลาดนะทุกคนนะห้ามทิ้งเลขเก่าก็ต้องซื้อ ยังไงก็ต้องซื้ออย่างน้อยมีสองตัวนี่ผมเน้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อย่างน้อยจะถูกสองตัวล่างอ่ะผมบอกแล้วนะไม่ใช่ไม่บอกอะ ถ้ากรอบแปดหลักแสน เราไปขาดหลักการนี่หน่อยเพราะว่า มันจะชอบหลุดตัวหนึ่งถ้าเลขบนน่ะหลุดไปข้างๆเนาะ มันมันเป็นเป็นเป็นทุกครั้งอะที่ผมหาเจอ ก็ต้องมาบน มันก็มาจริงๆ <laughs> แต่แต่เราเดาว่ามันจะอยู่ท้าย เราเดาไปเดาว่าเจ็ดแปดเขามาออกเก้าแปดก็นี่อ่ะห้าเก้าแปด เออมันก็แปลกเนาะมันก็แปลกแล้วก็ชี้มันก็ออกจริงๆอะตรงแถบนี้ หัวใจงวดนี้เราเราต้องต้องต้องดูดูสไตล์เขาก่อน ถึงจะแปลได้ถ้าเราไม่ไม่เช็คตัวนี้เราจะแปลมันก็ไปคนละทิศคนละทาง นะครับก็ใจเย็นๆเนาะ ศูนย์ห้าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะตามผมมองอะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเล็งไปที่ศูนย์นั่นแหละ แต่ผมยังไม่กล้าวาง ให้ตัดสินใจดีๆก่อน โมเมนต์มันไปที่เลขศูนย์แล้ว แต่มันผิดผิด step นิดหน่อยผมเลยว่า เอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าศูนย์จะมาอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าศูนย์เราก็รู้ตัวเลขเลยอะ อยู่ประมาณนี้ผมเดาไปประมาณนี้ ว่าน่าจะเป็นเลขอะไรแบบนี้ถ้าเป็นศูนย์นะ ถ้า
ศูนย์บนเหรอ
ถ้าศูนย์บนนะ ผมว่าผมแทบจะเดาตัวเลขได้แล้วอะ
ศูนย์บนมีตัวเดียว
อืม ศูนย์บนมันมันก็ไม่น่าเยอะก็เห็นอยู่ตามรูปก็ตามนั้นแหละ ถ้า center ลงที่ศูนย์ก็ถือว่าง่ายเลย แล้วเราไปดูเลขล่างว่าเขาจะปัดไปไหน ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ผมว่าดูตัวเลขแล้วก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ แต่ผมอยากเน้นๆก่อนนะ จะมองเห็น ง่ายปั๊บระวังได้เลยถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ยังเคว้งคว้างอยู่ นี่เลยว่าต้องต้องทำยังไงดีกว่าเนาะ สี่มองเป็นสองประเด็นอยู่ ผมจะเล่นศูนย์หรือจะเล่นอีกจุดหนึ่งแบบนี้มันมีอยู่สองจุดให้เลือกอยู่ ก็เลยต้องใจเย็นก่อนนะ มีใครถามอะไรใจกันก่อนระหว่างกรอบเก่าก่อนดีกว่าแต่ละบางครั้งหวยก็ยังไปไม่ไกลหรอก อาจจะอยู่วังน้ำวนเพราะว่า เรามาดูดีๆหลักแสนนะแปดกับเก้าก็อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้แปดตัวนี้ใช่ไหมมาออก ห้าเก้าแปดแล้วมาออกเก้าเจ็ด หวยเผลอๆก็ยังอยู่ตรงนี้อีกอะ เพียงเราจะไปยังไงอะหวยเผลอๆยังอยู่แถบนี้อีก ถ้าดูหลักหน่วยเขาเดินแบบตื้นๆน่ะ ห้า ห้าสามหกหนึ่งแปดใช่ไหมเชื่อมแปดตัวนี้หวยก็ออกห้าเก้าแปด หลักสิบเขาก็แทงมาจากนี้เก้าศูนย์สอง แปดเก้านี่ก็แทงแล้วก็ขีดไว้อยู่แต่เราไปมองข้าม ขีดแปดไว้อยู่นะแล้วเราไปมองข้ามมันก็ออกห้าเก้าแปดเลขล่างก็พ่วงตัวเดียวกันคือเจ็ดเก้า เลขล่างน่าจะโหนอยู่แถบแดนแต่ว่าเราต้องดูตัวนี้เป็นเมนนะ เพราะว่าอะไรนะนี่เลขล่างมันเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ใหม่ก่อน มันจะได้ชัดเจน ตอนนี้รู้สึกว่าจะลบแล้ว
อืม
ตัวนี้ยังยังยังไม่ไปไหนนะผมว่าหวยยังอยู่แถบนี้อยู่แต่เขาจะไปยังไงแค่นั้นล่ะ พูดบ่อยเลขก็เคลื่อน แต่ถ้าออกตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดมันเชื่อมกันได้หรือเปล่า เก้าแล้วก็มาเจ็ดปั๊บ แปดเชื่อมห้าได้หรือเปล่ารู้สึกมันจะกลับกันหรือเปล่าเนี่ย ห้าก็มีโอกาสที่จะมาอีกอะ นี่แหละตีโจทย์ตัวนี้ให้แตกเราก็วางอาจารย์แม่ได้แล้ว มันมีความซับซ้อนนี่หลักสิบมาจากข้างบนเลยนี่ ตอนนี้มาถึงแปดออกแปดหนึ่งใช่ไหม พอมาถึงเก้าออกเก้าแปดนี่ หลักหน่วยก็จะขึ้นไปบนหรือจะตกกลับมาคืนนี่ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ ถ้าเขาไปเจ็ด ตัวนี้มาอะไรเห็นไหมมันไปได้หมดอะตอนนี้ อาจจะเลขพศมาได้ไหมมีโอกาสมานะนี่พศมาได้นี่ เมื่อกี้ออกอะไรนะเก้าแปดใช่ไหม
เก้าแปด
ก็รับทะแยงไปก็เป็น
หกเจ็ด
หกเจ็ดได้นะโอ้พศออกได้นี่ เมื่อที่แล้วเราก็พูดนี่เราเกิดนะนี่ เมื่อที่แล้วเราบอกหวยออกแปดหนึ่งถ้ามันออกง่ายๆออกเจ็ดเก้าก็จบใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นสูตรเดียวกันนะนี่ มันออกแปดเก้าปั๊บถ้าหวยออกหกเจ็ดก็ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าจะแปลไงเมื่อกี้เรามีของเขาว่า
เก้ากับหกก็ใช่เก้าก็มันก็เป็นหกใช่
กรรมกร เก้าไม่มาก็เป็นหก อ๋อมีแววนะนี่
มีแวว
มีแววนะนี่ มีแววนะ